สวัสดีครับ พบพ้อกันเช่นเดิมเช่นเคยครับผม ช่องสองผู้เฒ่าพากิน Channel พาพี่พาน้องมาแซ่บๆกันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ เมนูมื้อนี้แม่บ้านรังสรรค์หยังเนาะออกมาให้รับประทานเนาะพี่น้อง
ปลานิลทอดกรอบเด้อจ้ะ แจ่วพริกดิบกับส้มปลาน้อยจ้ะ
ครับน้อย
อันนี้แจ่วพริกป่นจ้ะ ส้มผัก
ผักเนาะ
ผักเสี้ยนกับต้นหอม
ผักกาดกรอบ
ของหวานกับกะทิแตงไทยจ้ะ
ต้นดอกทานตะวันพี่น้อง
มาค่ะ
มาแซ่บๆกันพี่น้องมา
หักปลานิลจักกวบ กรอบบ่ กรอบอีหลีพี่น้อง
สิกินปลาแซ่บต้องเมียเฮ็ดให้กินเนาะ
ว่าซั่น เจ้าแกะก้างให้เด้อบัด
ต้องอะไร
แซ่บบ่ก้าง
แจ่วบักพริกขี้กาพี่น้อง แจ่วพริกดิบ หอม กินดังหวนหมด
บ่แกะให้จังได๋พี่น้อง มีแต่ก้าง เดี๋ยวลองกับพริกป่นกันนะ แบบ จิ้มพริกป่นก็แซ่บ
ลวกหัว ส้มผัก กับแจ่วพริกดิบเนาะ แซ่บแฮง
แซ่บแล้วตำหอมๆ พี่น้อง เข้ากันกับปลาทอด แจ่วให้
คักน้อย
ส้มผักเสี้ยน
กำลังกินครับ หอม
บ่แม่นปลา
ปลา
นี่ก็ว่าหอมอยู่บ่
บ่ครับ
ส้มปลาน้อย
จัดเลย เข้ากันคักพี่น้อง
เนี่ยเสียงเขาต้ม กินกับบักหวานพี่น้อง คำใหญ่ๆ เลย จะจวด
แจ่วบักพริกดิบสุดยอดพี่น้อง บักพริกดิบจี่ใหม่แน่ หน่อย
ๆ หอมกระเทียม
โอ้ โอ้โห เมนูเปลืองข้าวอีกล่ะ หมดพี่น้อง
ส้มผักเสี้ยนกับส้มผักบัวนำกันพี่น้อง
ยอด
แจ่ว
เหงื่อฟองหัว
ส่วนเขา
จักทุกที่
ข้าวก็ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย
ก้นหง
เบิ่งนะ โอ้โห
สุดยอดเลยเนาะ
น้ำพริกหยัง สั่ง
ครับ กินกับอะไรเป่าเนาะ พริกดิบกับเผ็ดอยู่แล้วล่ะ เจอข้าวฮ้อนเข้าไปอีกน้องเอ้ย บ่อยากพัก
เป่าก่อน
ข้างหลัง ฮ้อนครับ สุดยอดเลย มาสอง เอากับแจ่ว กับปลาทอด โอ้ย นัว อาหารบ้านป่าบ้านหลวงเฮา มาเลยพี่น้องเอ้ย มันเผ็ดต้องฮ้อน แซ่บๆ ทั้งสองเฒ่าพี่น้อง สุดยอด
ส้มปลาน้อยก็แซ่บ แจ่วก็แซ่บ
นัวเหมือนกัน
ใส่นำกันหมด
มันสุดยอดเลยเนาะ
ของหวาน
เนี่ยอะไร เขาไม่รู้ของหวานเนาะ เผ็ดๆ อะ เดี๋ยวน้ำของหวานเนี่ยนะพี่น้อง แจ่วแม่บ้านคักเนาะ เผ็ดปานใด เจอของหวานเข้าไป กะทิแตงไทย มาพี่น้อง น้ำกะทิเข้มข้นเนาะ หอมหวานละมุนลิ้น โอ้ สุดยอดครับ อันคำว่าละมุนลิ้นนี่ก็คือแตงไทยเลยพี่น้อง เนื้อจะละเอียด แตะเข้าลิ้น โอ้ มีแฮง รสชาติแบบสุดยอดเลย
เผ็ดคำสุดท้ายพี่น้อง
ครับพี่น้องเลย เชื่อแหละโต๊ะ ดูแล้วเนาะ อยู่ โอ้โห มาแซ่บๆ นำกันพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะ เอฟซี ทุกผู้ทุกคน บ้านใกล้บ้านไกล เมืองนอกเมืองนา เข้ามาติดตามรับชมช่องสองผู้เฒ่า ก็ขอขอบคุณมา ณ โอกาสนี้ บางครั้งบางคราวเนาะ พี่น้องกิริยาทางร่างกายอาจจะบ่สุภาพเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัยเอฟซีทุกผู้ทุกคนไว้เนาะ ก็มื้อนี้ก็แซ่บๆ เหมือนกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือน เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ พาพี่พาน้องกินคือเก่าล่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันครับผม EP นี้ก็ขอปิดไว้ส่ำนี้ครับ พบพ้อกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า